ไม่รู้ว่าลงน้ำได้ไหมอ่ะผมไม่รู้ก็ผมอ่านไม่ออกไงเข้าใจป่ะหรือว่าเราต้องลงมันต้องลงอ่ะแล้วถ้าเกิดลงแล้วเราจะไปไหนอ่ะถ้าลงแอะนั่นไงจริงๆด้วยฮะอุ๊ย <laughs> อุ๊ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World Block Art อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเรามาเล่นแบบผจญภัยฮะ Parkour jump up ฮะซึ่งเป็นแบบผจญภัยที่เราจะต้องกระโดดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเข้าใจไหมเราจะต้องค่อยๆไต่เขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบนภูเขาสูงสุดเนี่ยฮะมันมีอะไรฮะซึ่งแบบนี้ฮะเป็นภาคที่2แล้วแบบนี้ฮะสร้างโดย TGX Tour นะฮะก็ user ID ตามนี้ใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะโอเคฮะไปกันได้เลยแจ๊นะฮะแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะแต่ว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างสวยฮะภาคหนึ่งสวยซึ่งภาคนี้ผมหวังว่ามันน่าจะดีกว่าเดิมนะฮะแล้วเราก็เริ่มแบบมาเป็นที่เรียบร้อยพบกับว่ามันเป็นภาษาจีนไอ้ยา คือแบบนี้คนไทยสร้างเข้าใจไหมฮะแต่ว่าตัวเกมมันอาจจะแบบแปลงให้มันกลายเป็นภาษาจีนดังนั้นก็อ่านไม่ออกนะฮะก็ขอบคุณมากๆอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนับว่าแบบเราตายไปแล้วกี่ครั้งอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็อย่าถามนะครับว่ามันแปลว่าอะไรอ่านออกเป็นอย่างเดียวฮะ click to start นะฮะอ่ะไปเริ่มเลยเย้ แป๊บหนึ่งนะทำไม กดแล้วตายอ่ะ โอเคฮะอาจจะเป็นเหมือนแบบกดแล้วมันก็แบบเปลี่ยนจุดเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยมั้ง โอเค อู้ผมเพิ่งเห็นฮะมันมีหนังสืออยู่ด้วยฮะหนังสือเขาเขียนเอาไว้ว่า เปิดสิปึ๊บนะหนังสือ มันโดนดักควายไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่านทำไมไม่มีอะไรขอโทษก็เห็นว่ามันมีหนังสือก็เลยเปิดไงนะฮะอ๋อนี่ไงเขามีเนื้อเรื่องนะแฮมดูซิใครเพิ่งตื่นฮะอะไรนะงงอะเด้ภาคแรกมาแล้วก็ต้องมาเล่นภาค2สิครับ ไม่ยังไม่พร้อมฉันไม่สนมาเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคฮะคนทำแบบก็ชื่อทัวร์ไทยอ๋อ ใช่ไหมทัวร์ไทยก็คุ้นๆเหมือนกันฮะคนทำแบบอันเก่าเขาชื่อทัวร์ไทยนะฮะแล้วนี่เริ่มต้นที่ไหนเอ่ยตรงนี้ใช่ปะไม่ใช่อ่ะโอเคฮะเริ่มต้นจากตรงไหนดีฮะโอเคฮะมาตรงนี้ก่อนเลยครับแวบเปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องไม่ได้อ่ะโธ่ไม่มีของอะไรให้เราขโมยเลยเหรอฮะฮะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมานะฮะโอเคฮะมันไม่มีอะไรให้เราขโมยฮะน่าเศร้าจังงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยฮะกระโดดตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ผมโยนทิ้งแล้วกันคือเข้าใจไหมมันเป็นแบบตายครั้งแรกอันนี้ถือว่าไม่นับแล้วกันนะฮะเนาะโอเคมาเริ่มบริเวณตรงนี้ฮะ กึ๊บแล้วก็ เอาใหม่โอเคมาตรงนี้คือเราต้องแบบกดกระโดดค้างอย่างนี้แหละใช่มันเป็นอีกหนึ่งเทคนิคฮะคือถามว่ากระโดดยากไหมมันก็ใช้ได้เลยแหละใครเล่นผ่านมือถือเนี่ยฮะมันก็จะลำบากนิดนึงอะไรประมาณ เอ้ย what the แมวเหอะเมื่อกี้มันก็มีพื้นอยู่ดีๆป้าแล้วเดินมาพื้นหายโอ้โหคนทำแบบเกรียนอีกอะอะไรเนี่ยคนทำแบบเกรียนคนทำแบบเกรียน ก็ต้องระวังนิดหนึ่งฮะคนทำ map เขาอาจจะแบบซุกซ่อนอะไรไว้ที่ไหนยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะที่แน่ๆครับพื้นมันกับดักอะไรประมาณนี้นะแน่มีพื้นตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคฮะไปแล้วนะไม่ได้แอมเราอีกแล้วฮะเราจะตายแค่ครั้งเดียวพอตายทำไมหลายครั้งอ่ะใช่ป่ะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบนี้มันจะมีระยะทางเท่าไหร่แต่ก็ดูมีความน่าสนใจดีอ่ะเห็นป่ะฮะต่อตืดๆๆเนี่ยค่อยๆปีนขึ้นไปข้างบนปีนขึ้นไปข้างบนก็เป็นไอเดียที่ดีฮะอย่างที่บอกคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำ map แนวแบบกระโดดปีนภูเขาอะไรเงี้ย save ฮะ save สิลูกโอเคฮะ save เรียบร้อยฮะไอ้ยา ภาษาจีนครับมันเป็นภาษาจีนอีกแล้วซึ่งผมอ่านไม่ออกโอ้ยตายเหอะ โอเคฮะมาอย่างนี้อ่ะฮะคือเข้าใจไหมอ่านไม่ออกดังนั้นเราก็เล่นๆไปมั่วๆแล้วกันนะฮะโอเคฮะเราก็ไปตุ เอาใหม่ดิ ก็ กระโดดปกติป่ะนี่ไงก็ตรงนี้ไง โอเคครับมันไม่น่าใช่แล้วล่ะมันน่าจะมีบล็อกอะไรขวางโลกอยู่แน่เลยใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมันน่าจะเป็นบล็อกขวางโลกใช่ฮะมันมีบล็อกขวางโลกอยู่ตรงนี้ฮะ นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้อยากให้เรากระโดดตรงนี้ แล้วเราจะต้องไปตรงไหนแล้วเราไปตรงไหนได้บ้างอ่ะคือตรงนี้มันก็ไปไม่ได้อ่ะมันก็มีประตูรั้วอะไรเลยคือความซวยระดับชาติก็คือนั่นแหละฮะมันเป็นภาษาจีนเนี่ยฮะเนี่ยมันจีนทั้ง map เลยเนี่ยยังดีที่หนังสือมันเป็นภาษาไทยนะฮะถ้าหนังสือเป็นภาษาจีนผมก็คงแบบร้องไห้อะนะฮะแล้วเราจะต้องปีนต้นไม้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่เปล่าใช่เปล่าใช่ปะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> มันไม่น่าใช่อ่ะโอเคฮะเราลงดีกว่าแล้วกันนะฮะลงนะฮะโอเคฮะ อ๋อ นายเห็นอย่างที่เห็นหรือเปล่าB1ผมเห็นแล้วนะนี่ไงฮะผมเริ่มรู้นิสัยคนทำ map แล้วคนทำ map เนี่ยเขาจะชอบทำอะไรแบบซุกซ่อนแบบนี้แหละฮะโอเค คือถามว่าไอ้ต้นไม้เมื่อกี้สามารถโกงได้ไหมก็โกงได้แต่ว่าแบบคนดีอ่ะเข้าใจไหมคนดีสีธัญญาอะไรเงี้ยนะฮะ จริงปะเนี่ย <laughs> โอเคเอาไปต่อฮะไปต่อโอเค เราตายไปครั้งเดียวนะฮะเราจะไม่ตายเพิ่มเราจะตายให้น้อยที่สุดโอเคป่ะฮะ เริ่ม ด่านถัดไปฮะเราต้องลงไปข้างล่างมั้งนะฮะแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนแบบนี้อย่าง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 นี้โอเค แล้วก็มีด่านยิงปรมาณูอะไรสักอย่างนะฮะเราสามารถขโมยของไม่ได้นะฮะไอ้ยาแป๊บหนึ่งนะคือถ้าเกิดสมมติเราเดินเข้าไปมันจะต้องยิงใส่เราแน่ๆเลยฮะงั้นเราเหยียบมันได้ไหมเอ๊ะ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 โอเคครับมันจะไม่ยิงเราใช่ไหมเอ๊ะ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 โอเค โอเคครับปลอดภัย เอ๊ะถ้าเกิดสมมติเราเดินย้อนไปล่ะ โอ้ย โอเคมันยิงเราฮะอย่าไปยุ่งกับมันมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันเกลียดมันเกลียดมันเกลียดมัน มันคือสะพาน แต่ผมก็อ่านภาษาจีนไม่ออกโอเคฮะมันคือสะพานโอเคผมรู้ว่ามันคือสะพานดังนั้นก็ผมว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่เลย นั่นไงอุ้ยสะพานขาด อุ้ยสะพานขาดโอ้เกลียดสำเนียงเขามากเลยอุ้ยนะอุ้ยก็เกิดโทษสะพานขาดนะฮะแล้วเราจะต้องไปยังไงเนี่ย เราจะต้องไปยังไงคืออย่างนี้กระโดดไปไม่ถึงแน่เลยอ่ะรู้แล้วว่าสะพานขาดอุ้ยสะพานขาดเอ้ยอุ้ยสะพานอุ้ยกระโดดถึงได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคฮะถือว่าโชคดี คือถ้าเกิดสมมติใครกระโดดไม่ถึงเนี่ยฮะก็อาจจะแบบปีนตรงนี้ก็ได้ละมั้งใช่ไหมฮะใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดใครกระโดดยากก็นี่ฮะปีนสะพานอย่างนี้ได้เลยครับขี้โกงขี้โกงนะฮะคนดีศรีธัญญาฮะโอเคความซวยต่อไปคือเราไปที่ไหนฮะดูสิเราจะต้อง อย่าบอกนะเราต้องปีนกระบองเพชรไม่เอานะเราต้องปีนกระบองเพชรใช่ไหมเราต้องปีนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะขี้โกงได้ขี้โกงได้เอ้ยคนดีศรีธัญญาเอาแป๊บหนึ่งนะฮะคือแป๊บหนึ่งนะคือตรงนี้มันมีข้างบนอ่ะฮะ อาจจะเขาอาจจะยังไม่ให้เรากระโดดก็ได้มั้งเนาะโอเคฮะเขาคงให้เรามากระโดดตรงนี้แหละมั้งใช่ปะใช่ปะใช่ไหมหรือเรามาตรงนี้ โอเคมาตรงนี้ฮะนี่ฮะเริ่มตรงนี้กระโดดมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้จึ๊บจึ๊บโอเคฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บคืออย่าลืมเตรียมอาหารเอาไว้ด้วยนะฮะก็คือพอเลือดลดก็กินมันซะฮะแล้วเราก็มาตรงนี้อ่าฮะโอเค อ่าฮะอ่าฮะสวยงาม ไปกันต่อฮะไปตรงไหนฮะ <laughs> นั่นดิเมื่อกี้ผมบอกว่าไปกันต่อฮะแล้วมันไปตรงไหนอะ ไปตรงนู้นเหรอไม่ใช่อ่ะ ไปตรงไหนอ่ะ ฮ่าเอาย้อนกลับมาแป๊บหนึ่งฮะเนี่ยมันต้องไปตรงไหนอ่ะ มัน ใช่เหรอ oh no oh no oh no อ๋อเจออยู่ข้างล่างนี่ไงคนทำแบบเขาชอบทำให้มันลึกลับแป๊บหนึ่งนะฮะอ๋อโอเคฮะเราก็ลงมาตรงนี้ถูกต้องแล้วกินอาหารแป๊บ โอเค save อ่ะฮะอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยถ้าผมไม่เดานะคือเราคงห้ามลงน้ำอะฮะอารมณ์ประมาณมันแบบน้ำเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยมั้งเดาเอาฮะเดาคือเข้าใจไหมมัน ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่าลงน้ำได้ไหมอะผมไม่รู้ก็ผมอ่านไม่ออกไงเข้าใจป่ะแต่ว่าเราต้องลงมันต้องลงอะแล้วถ้าเกิดลงแล้วเราจะไปไหนอะถ้าลงแอะนั่นไงจริงๆด้วยฮะอุ๊ย <laughs> อุ๊ยแล้วถ้าเกิดไม่ให้ลงน้ำแล้วให้เราไปตรงไหนอะใช่ป่ะ ฮัลโหล เดินย้อนกลับไปเหรออย่างนี้เหรอไม่ใช่อ่ะ คือเห็นใบบัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใบบัวเหยียบไม่ได้นะฮะแล้วคราวนี้อย่างที่บอกคือเราต้องแก้ไขปริศนาว่าเขาจะให้เราไปที่ไหนเขาอาจจะให้เราเดินย้อนหลังไปแล้วก็ ไม่รู้ดิให้ปีนต้นไม้ป่ะไม่ หรือให้ปีนรั้วตรงนี้อ่าฮะแล้วก็ใช่เหรอจริงป่ะ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> หรืออาจจะใช่ก็ได้มั้งเพราะมันไม่มีวิธีอื่นแล้วจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะฮะตัวนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้ใช่ป่ะฮะตัวนี้ก็แบบเนี่ยพอเรามาตรงนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนอีกดังนั้นคงจะต้องย้อนขึ้นไปข้างบนแหละนะลองอีกรอบหนึ่งลองอีกรอบหนึ่งโอเคลองดูนะฮะมาตรงนี้อ่ะให้แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะต้องกระโดดขึ้นไปเห็นป่ะฮะมันไม่มีบล็อกอะไรกันดังนั้นอาจจะเป็นไปได้จึ๊บจึ๊บ ว้าวพวกนิ่มเก่งจริงเลยเนี่ยคือผมไม่รู้นะว่าเขาให้กระโดดอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีทางอื่นแล้วอะใช่ป่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มีที่ให้กระโดดแล้วดังนั้นก็อาจจะ ก็น่าจะถูกต้องละมั้งนะฮะแล้วก็ ไต่รั้วตรงนี้มาอีกนิดนึงมาตรงนี้อ่ะฮะอ่ะฮะน่าจะใช่แหละหมด โอ้โหดูโอ้โหกลับมาเริ่มใหม่เลย ขี้เกียจนะโอ้กลับมาไกลเหมือนกันคือจุด save มันก็น้อยนิดนะฮะตกอีกแล้วตูดเปิกเถอะโอเคมาตรงนี้ขึ้นมาข้างบนกระโดดได้ไหมกระโดดได้ครับปลอดภัยอุ้ยทำไมมันอ๋อมันติดหัวเกือบตายนะฮะตื่นเต้นเหลือเกินตรงนี้ไม่มีบล็อกอะไรอ่ะไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้อ่ะไปยาฮู แมวเนี่ยคือแบบจุด save เขาให้มาค่อนข้างน้อยมากเลยอะฮะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะเราลงข้างล่างตรงนี้ได้ปะเราลงได้ปะเราน่าจะลงได้มั้งใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยยึบยึบยึบนี่ไงคืออ๋อลงอ๋อเราห้ามลงฮะเราจะต้องมาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้โอเครอดจุด save ไม่มีเลยเหรอ โหดร้ายอ่ะไม่มีจุด save นี่คือแบบเลวร้ายเนี่ยฮะเลวร้าย <laughs> งั้นก็คือห้ามตายอะฮะคือถ้าตายนี่ก็เคลียร์กันยาวเนี่ยดูดิทีเมื่อกี้จุด save นะวางที่ตอนนี้จุด save เหรอไม่มีนะฮะจุด save หมดนะฮะตอนนี้ขาดตลาดอยู่ฮะจุด save ขาดตลาดนะช่วงนี้รอสินค้าเข้านะฮะเกี่ยวไหมเนี่ยฮะไม่เกี่ยวนะฮะ อย่าฟังที่ผมพูดมากฮะ <laughs> โอเคตรงนี้1 2 3ปะชึบแล้วก็อีกนิดนึงจึ๊บผ่านเฮ้ save หน่อยฮะเราต้องการจุด save ฮะเร็วทำไมเรายังไม่ save ขอหาที่ save แป๊บหนึ่งนะฮะทำไมเขาไม่มีที่ save ให้เราเลยอ่ะโอ้ โหดร้ายโอเคไปตรงนี้ นี่ไงฮะเริ่มแบบปีนป่าเรียบร้อยแล้วมันมีถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะขนาด map เนี่ยฮะขอปรับมุมมองให้สูงขึ้นอีกสักนิดนึงจิไหนดูดิปรับไกลๆไหนดูซิ map ของเรา โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละเราต้องไปตรงไหนลงมาตรงนี้อ่ะฮะแล้วขึ้นมาตรงนี้อ่ะฮะคืออารมณ์ประมาณคือผมเดินตาม slab นั่นแหละฮะแล้วก็มาตรงนี้เจอจุด save save อย่างไม่รีรอวับโอเคไปกันต่อฮะก็อย่างน้อยไม่มีป้ายภาษาจีนก็ถือว่าโอเคฮะแล้วนี่ก็คือ ผมเดาว่าน่าจะเป็นน้ำพิษเดาเอานะเพราะว่าอะไรฮะคือถ้ามันให้ยากๆแบบนี้น่าจะเป็นน้ำพิษแน่ๆแล้วเราจะไปยังไงอ่ะมันไปไม่ได้โอ้โห หรือว่าเราจะต้องปีนป่ายขึ้นข้างบนหรือปะ ใช่ปะ ไม่รู้ฮะเอาไงคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถามใคร ตรงนี้มีเถาวัลย์อาจจะให้เราปีนเถาวัลย์มั้งนะฮะเนี่ยเราปีนได้ปีนสิฮะนี่ไงปีนเถาวัลย์ได้นะฮะกด spacebar ค้างแล้วก็เอ๋งนะฮะ <laughs> แป๊บนึงนะฮะปีนเถาวัลย์ปีนดิ โอเคฮะปีนเถาวัลย์แบบนี้อ่าฮะปีนเถาวัลย์ไปไหนอะขึ้นไปไหนอะ เดี๋ยว ฉันมาทับอ่ะ ผมว่าเราไม่ควรปีนเถาวัลย์ฮะสงสัยเราอาจจะต้องแบบกระโดดไปเลยมั้ง1 2 3ปิ้วเดะอ้าว ก็ไม่ตายนี่หว่า ก็นึกว่าห้ามลงน้ำตอนนี้เริ่มเป็นคนกลัว กลายเป็นโรคกลัวน้ำโดยปริยายนะฮะผมไปฉี่สุนัขมาแล้วหรือยังไม่รู้เหมือนกันกลัวน้ำเฉยเลยคือเราก็ไม่รู้ไงเราอ่านไม่ออกเพราะมันเป็นภาษาจริงอ่ะแล้วมันก็อ่านไม่ออกอ่ะเข้าใจปะแล้วนี่ก็ติดหัวอีกแล้วอ่ะแล้วเราจะต้องไปตรงไหนอ่ะมังติดหัวนี่ไงมาตรงนี้ไงโอเคเข้าใจแล้วอ้วเข้าใจแล้วอ่ะอ้วเริ่มไม่เข้าใจแล้วมันต้องไปตรงไหนอ่ะโอเคฮะอ้วตามนี้แล้วกันนะอ้วโอเคฮะ ผมเป็นอะไรเนี่ยฮะโอเคฮะไปแล้วนะเย้ อีกแล้วเจอผมว่าแบบนี้น่าจะปริศนาค่อนข้างเยอะมากเลยฮะว่าแบบเอ้ยทำยังไงถึงจะข้ามรั้วไปได้ทำยังไงปีนกำแพงปีนต้นไม้ปีนเสาไฟฟ้าอย่าไปปีนนะเดี๋ยวตกมาคอหักไม่เอานะฮะโอเคมาตรงนี้ลงอย่างนุ่มนวลเอ๋งเอ๋งเอ๋งเฮ้เกือบจะจบ map แล้วล่ะมั้งมันคงไม่จบเร็วขนาดนี้หรอกปะนะฮะไปต่ออ่ะคนทำ map ผมก็เอาใจคนทำ map ไม่รอดเหมือนกันเนี่ยว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะอ้าวไปเอ๋งขอแอบขี้โกงแป๊บหนึ่งฮะดูสิฮะว่าไปทางสามารถไปได้ไหมไปทางไปไม่ได้โอ้เขาดักโกงเราหมดเลยอ่ะงั้นบริเวณตรงนี้ก็กระโดดกันแบบอย่างถูกต้องแล้วกันฮะเราจะไม่ขี้โกงฮะเป็นคนดีศรีธัญญานะฮะศรีธัญญายังไม่รับนะฮะไปศรีธัญญาปุ๊บเขาไล่กลับบ้านนะฮะ <laughs> ขนาดโรงพยาบาลเขายังไม่ต้อนรับเลยน่าเศร้าพูดเล่นๆนะพูดเล่นๆผมยังปกติดีอยู่ฮะมั้งนะฮะเร็วๆนี้ผมคงได้ไปหาโรงพยาบาล ไปอย่าชวนคุยดิยิ่งแบบแก่แล้วอยู่ด้วย โน ภาษาจีนอีกแล้ว เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งครับว่าแถวนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมไม่มีฮะไปกันเลยฮะคิดว่าทางตรงเนี้ยมันมีอะไรป่ะคือมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะผมอ่านมันไม่ออกไงเข้าใจป่ะดังนั้นผมดูซิมันจะต้องมีทางกับดักอะไรป่ะหรือป่ะเฮ้ยอันแน่ โอเคครับมีจริงด้วยฮะก็คือมันแบบเอ้ยระวังหิมะนะอะไรอย่างเงี้ยฮะขอบคุณมากฮะขอบคุณที่แบบเหมือนจะเตือนแต่ก็ไม่เตือนแล้วผมก็มาไกลเลยโอ้โหแถวนั้นมันไม่มีให้ save จริงเหรอเนี่ยคนทำ map งกจุด save จังอ๋อผมขอโทษฮะขอโทษครับไปบ่นคนทำ map เฉยเลยเขามีจุด save แต่ผม ไม่กด save ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะโอเคครับผมขอโทษคนทำ map ด้วยฮะบ่นไปซะล่วงหน้าเลยดังนั้นผมก็จะกระโดดตรงนี้แล้วกันฮะคือมันเป็นจุดที่แบบ snow อาจจะไม่ยุบอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะฮะเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ฮันแน่โอเคฮะน่าจะได้อาจจะตรงไหนที่ snow หนาๆนั่นแหละฮะตรงนั้นน่าจะปลอดภัยมั้งนะฮะนี่ไงตรงนี้น่าจะเป็นกับดักแน่เลยใช่ไหมใช่ตรงนี้คือกับดัก เขาเรียกไงคือแบบเรากด shift ไงเข้าใจไหมพอเรากด shift เนี่ยฮะเราก็จะเดินไปไม่ได้ดังนั้นตัวนี้คือล่วงพื้นโอเคมันคือกับดักดีๆนั่นเองฮะ <laughs> ข้างในนี่มีอะไรเนี่ย เขาเขียนว่าอะไรอีกเนี่ยฮะเขาคงให้เราระวังอะไรสักอย่างฮะงั้นเราก็คงเดินอันแน่เดินไปไม่ได้อันแน่เดินไปไม่ได้กด shift ฮะโอ้โหขี้โกงอีกแล้วนะฮะคนดีศรีธัญญาเหลือเกินฮะเราต้องเดินยังไงเนาะไปยังไงเนาะรู้สึกมันเหมือนมันเป็นแบบทางขาดอะฮะแป๊บหนึ่งฮะเรากำลังกด shift อยู่ฮะมันจะต้องมีทางเดินสักทางเนาะ หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ งั้นผมจะกระโดดแล้วนะจึ๊บจึ๊บ แหม เมื่อสักครู่นี้ฮะเราเห็นบริเวณพื้นข้างล่างเรียบร้อยแล้วดังนั้นนะเราจะไม่ตายซ้ำฮะโอเคมาตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงโอเค คือเหมือนเราจะต้องแบบกระโดดเฉียงๆเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราจะต้องแบบเนี่ยเฉียงๆนะชี้เฉียวหัวนะไปเลยครับ1 2 3จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค โอเคเราต้องกระโดดเฉียงๆสักที่หนึ่งแบบนี้มั้งแล้วก็ไปแล้วนะ1 2 3เฮ้ยชื่อโอ้โหมองข้างบนปุ๊บโอเคครับเราน่าจะต้องแบบกระโดดช่องซ้ายสุดลองดูมันจะได้เทคนิคฮะลองดูใครจะไปโล ซ้ายสุดฮะแล้วก็เล็งให้มันแบบตรงๆอย่างเดียวฮะโอเคฮะสัญชาตญาณมาเรามาด้านซ้ายตรงนี้อ่ะแล้วเราก็ตรงยาวแบบนี้อึบแล้วเราก็กดชิปย่องติดตื้อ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 ผ่านแล้วเย้ อ่านไม่ออกนะฮะขอบคุณมากครับคนทำแบบ ถ้าให้เดาก็คือแบบผ่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ไว้ใจฮะมันน่าจะมี เอ้ย ไม่มีกับดักเหรอจริงเหรอง่ายไปป่ะใช่เหรอไม่น่าใช่มั้งมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอใช่ปะใช่ปะอันน่ะอ่ะหยอกเล่นไอ้ตูดหมึกว่าแล้วเหมือนจะผ่านบอกแล้ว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 ว่ามันจะต้องมีอะไรแบบนี้เข้าใจป่ะคือแบบมันไม่ง่ายแบบนี้หรอกคนทำแบบบอกแล้วเขาเกรียน อ่ะแล้วทำไงต่อ save นะฮะ ขอบคุณนะเราจะได้มาเล่นแบบ dropper นะก็คือมันแบบไต่ภูเขาไม่พอใช่ไหมมี dropper ให้เล่นด้วยฮะเขาเรียกว่าแบบหลายแบบ 2 in 1 กันเลยทีเดียวฮะมากระโดดลงไปข้างล่างอย่างนี้โอเคโอเคลงน้ำสวยงามขอบคุณฮะเหมือนแบบเนาะได้เล่นแบบหลาย map ดีฮะก็ดีก็ดีนี่ผลไม้อะไรเนี่ยฮะมันคือมะม่วงเหรอฮะ mango ใช่ปะผลไม้อะไรก็แล้วแต่โอเคฮะกด save ตรงนี้อ่านไม่ออกนะฮะขอบคุณคนทำ map ฮะเขามีของให้เราไม่มีนะฮะมีให้นอนไม่นอนนะฮะนอนกลางวันไม่ได้ฮะผมเป็นคนชอบนอนกลางวันนะทำไมอ่ะเขาบอกว่านอนกลางวันไม่ได้ ก็เราชอบนอนกลางวันอ่ะผิดเหรอดูจากสภาพแล้วเหมือนเราจะต้องกระโดดหรือปีนขึ้นไปสักที่ได้ไงโอเคฮะเราต้องไปตรงนู้นฮะใช่ไหมตรงนี้มีอะไรป่ะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรงั้นเราก็ต้องไปตรงโน้นนี่ฮะขึ้นมาตรงนี้เอ้ยอย่าเหยียบหนามเชียวมาตรงนี้ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปขึ้นไปใช่เอ็งเอาใหม่ขึ้นขึ้นเฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วคนทำแบบเนี้ยฮะเขาไม่จบอู้ลอยได้แบบเนี้ยไม่จบง่ายๆหรอกฮะ I believe I can fly ไปไหนต่อเนี่ย I believe I can touch the sky ไปไหนต่อเนี่ย I think about it but the better ปุตปีปุตปูตปู โอ้มีปุ่มมีปุ่มโอเคฮะผมเดาว่าให้เรากดปุ่มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โอเคกดกดกดสิลูกกดกด ทำไมกดไม่ได้อะเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมคน ทำแมปเกียน ข้างหน้าเนี่ยเป็นปุ่มที่กดไม่ได้ฮะก็คือมันมีบล็อกไอ้นั่นขวางอยู่ไอ้เจ้าบ้านี่คนทำแบบนี้ก็น่าตบจริงๆเลยนะขอโทษนะขอโทษขอโทษบ่นเฉยๆนะฮะ แล้ว <laughs> ภาษาจีน ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะno อ่านไม่ออกถ้าให้เดานะคือมันเขาคงเขียนมันแบบว่าอุ๊ยไม่สามารถกดปุ่มได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะไปกดปุ่มยังไงฮะหรือว่าเราจะต้องใช้ Google Translate ในการเล่นไม่เคยคิดว่าเราจะต้องทำขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย มาขออนุญาต translate แป๊บหนึ่งฮะคือผมสามารถใช้แบบกล้องถ่ายเข้าใจไหมฮะแล้วเราก็จะสามารถแบบแปลภาษาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะรอแป๊บหนึ่งฮะติ้งตอง ติ้งตองข้อความแปลว่าไงฮะ เขาบอกว่า there are no thorn next to it tree มันเหมือนมันมีอะไรแบบอยู่เหนือต้นไม้อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยพอดีเข้าใจไหมเราใช้แบบ Google Translate อะไรแบบเนี้ยฮะก็คือแบบสามารถแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยหน้าผมไม่มีตัวหนังสือมันก็เนาะแล้วตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรฮะตรงนี้ก็คงบอกว่ากดอีกดกดนะฮะก็คงแบบนั้นแหละมั้งเขาบอกว่ามันอะไรอยู่แถวแถวต้นไม้ดังนั้นเราก็จะต้องหาต้นไม้ดูฮะมันจะต้องมีอะไรสักต้นหนึ่งมั้ง มันจะต้องมีอะไร โอ้ยต้องมานั่งตามหาของบนต้นไม้เหรอไงเนี่ยฮะต้องมานั่งตามหาต้นไม้ปัญหาระดับชาติคือเราไม่รู้ว่ามันต้นไม้ต้นไหนเนี่ยสิฮะไอ้จ้าสักต้นหนึ่งแหละ สักต้นแหละ เนาะตอนนี้ผมเริ่มไม่เข้าใจคนทำ map แล้วฮะเขาจะให้เราไปต้นไหนเนี่ย ฮัลโหล world ต้นไหนต้นนี้เหรอไม่ใช่มั้งโอ้โนตกโอเคฮะต้นนี้เหรอไม่ใช่อ่ะ อ๋อนี่ไงฮะเจอเรียบร้อยโอ้โหมันมีปุ่มอยู่ใต้ต้นไม้เองตูดมือเหอะแหละดูเขาทำสิฮะอะไรอีกเนี่ยอ่านไม่ออกนะฮะมาเดี๋ยวผมแปลภาษาไทยให้มาดูกันฮะป้ายนี้เขียนว่าขอให้สนุกอ่ะ have fun ก็มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ฮะคือถ้าเกิดสมมติเราเดินแน่มันมีเขาวงกตแป๊บนึงนะฮะติ๊กตอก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 เราก็ขี้โกงเหลือเกินนะฮะ ฮะโอเคทางโค้งอ่ะตามสไตล์คนสร้างฮะโอเค save เดะนะฮะโอเคฮะตรงนี้อ่ะอ่านอีกฮะเขียนว่าอะไรอีกเขาเขียนว่า walk along the โอเคเขาบอกว่าให้เดินตามพรมสีเทาจะเชื่อใจได้ดีปะเนี่ยฮะอ่ะเราเชื่อใจคนทำแบบสักนิดนึงก็ได้ฮะโอเคฮะตามพรมสีเทาเว้ย เขาบอกให้เดินตามพรมสีเทามันก็ไม่น่าใช่พรมอ๋อคือเขาบอกว่าพรมสีเทา ไม่รู้ว่ะ คือถ้าเกิดสมมติพรมสีเทาแต่คือผมไปข้างหน้าแล้วมันไปไม่ได้ไงฮันแน่อย่างงี้ทีอย่างงี้ได้เอาเนี่ยอย่างเงี้ยเกียร์นะเราอะงั้นตรงนี้น่าจะได้ฮะเฮ้ยจื๊บจื๊บโอเค อย่างน้อยเราก็แบบขี้โกงเข้าใจไหมคือเรากดชิปได้คือแบบขี้โกงจริงนะฮะโอเคฮะมาตรงนี้นิดนึง สรุปผมควรจะเชื่อใครดีเนี่ยคือพรมสีเทามันก็ไม่ใช่ทางออกของทุกสิ่งอะเข้าใจป่ะฮะแล้วตรงนี้ไปได้ไหมตรงนี้ไปไม่ได้อะตรงนี้ก็มีพรมสีเทาโอเคครับไปอย่างนี้ ฮะผมควรจะเอายังไงเนี่ยฮะข้ามไปตรงนู้นเลยดีไหม1 2 3ข้ามไปเลย โอเคครับแล้วก็ตรงนี้เราควรจะ เราไม่ควรเดินให้เหยียบ pressure plate ตรงนี้ฮะเราไม่ควรเหยียบไอ้เจ้าแผ่นความดันตรงนี้ฮะงั้นเดี๋ยวเราจะตายเอาดังนั้นเราก็จะต้องมันก็ไม่มีทางออกนะฮะดังนั้นก็เจ้า เสียวตูดอุ้ยขนตูดลุกอุ้ยเสียวตูดอุ้ยอุ้ยขอบใจคือไอ้เจ้าหนามเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นฮะดังนั้นเราก็เจ้า เจ็บ นี่เขียนว่าอะไรอีกฮะ R อันเขาเขียนเอาไว้ว่า can drop things คือเข้าใจไหมผมแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันสามารถ drop ได้มันสามารถตกอะไรคือตกอ่ะอ๋อเราสามารถ อ๋อเราอาจจะมีโอกาสตกโลกอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้น่าจะเป็นเครื่องเขาบอกว่าให้เราโยนโยนของเหรอปิ้วโอ้ นี่ไงฮะเอาคืนมาหน่อยแล้วกันฮะโยนไปหมดมันก็ไม่ดีเอาหนังสือไปเลยแล้วกันฮะไร้สาระฮะตุยนะฮะนี่ไงมันก็จะเดินตกแตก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  แป๊บหนึ่งนะ ผ่านแล้วเหรอจริงเหรอแป๊บหนึ่งนะจากด่านนู้นมันมาตรงนี้นี่คือโอ้ในที่สุดเจ้าก็ผ่านมาได้จบแล้วเหรอ ไม่ยากเลยใช่ไหมยากดิโอ้ยผ่านแล้วเหรอแล้วครั้งหน้าแกจะรู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าฮะ ภาษาจีนอีกแล้วนะฮะเขาเขียนบอกว่า thank you สำหรับเล่นนะฮะขอบคุณที่เล่นแบบของเขานะฮะผ่าน และในที่สุดอย่างที่บอกไงคนทำแบบเกรียนนะฮะเกรียนยกกำลังเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตายไปกี่รอบผมก็ลืมนับก็ตายไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะก็เป็นแบบที่ค่อนข้างสนุกแหละมั้งกดออกไปวิจารณ์โป๊ะโป๊ะโป๊ะสนุก สนุก หนุกดีงามแมปเกรียน นั้นเนี่ยอ่ะแป๊บนึงนะคนทำแมปสนุกดีงับคน ทำแมปเกรียนดีเหมือนกัน นางงับงี้งี้งืองืองูงูอีอีงา โอเคครับถือว่าเป็นคำชมฮะเพราะว่าผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันโอเคครับคอมเมนต์ฮะก็ถือว่าเป็นแบบที่ดีนั่นเองฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหม <coughs> นั่นแหละฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย